กันไปด้วยนะครับ นะ
ค่ะก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าโซนสีนั้นตัวดิฉันเองก็อยู่ในนั้นต้องบอกได้เลยนะคะ ใช้เวลาซ้อมมาเป็นเวลา 20 ปี
แสดงสวนตรงนี้
ดูสิว่า 20 ปีนั้นของโซนสีจะเป็นอย่างไรนะคะคนอื่นก็ซ้อมกันไม่กี่ชั่วโมงแต่โซนสีซ้อมมา 20 ปีใช่ไหมคะพี่ ค่ะซ้อมจนหัวล้านนะคะก็ดูต่อไปกันแล้วกันว่าโซนสี่เขาจะมีทีเด็ดอย่างไรซ้อมมา 20 ปีจนหัวล้านเลยค่ะ
ถ้าได้แสดงได้แล้ว ได้เลยรางวัลที่หนึ่งเลย ฮะไม่ได้ไปแสดงนะพี่ ถ้าแสดงได้เลยที่หนึ่งเลย
ค่ะก็ ต้องบอกได้เลยนะคะว่าอย่างนี้แหละค่ะคนที่เขาซ้อมกันมานานความพร้อมไม่เกิดเพราะอะไรคะเพลงยังไม่มีเลย ซ้อมนานเกินไปนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าการที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจความรักความสามัคคีเกิดขึ้นเพราะนี่คือกำลังใจค่ะ ค่ะซ้อมมานานจนต้องดูตามสคริปต์
ครับ ซ้อมมานานมาก
นะคะ